เมื่อปลายเดือนเมษายน 2566 ชมรมอิสานสันกำแพงและแม่ออน ได้จัดงานพบปะสังสรรค์สมาชิกที่บ้านตุ้มโฮม อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ แล้วได้ยินนโยบายของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง โดนใจมากๆ มาทราบภายหลังว่าคือพรรคคลองไทย จึงได้เชิญผู้บริหารพรรคคลองไทยที่ชื่อ ดร.อภิญญา กีจนา หรือเจ๊แดง ซึ่งเป็นบุคคลที่ชมรมดังกล่าว สนิทชิดเชื้อ แล้วยังเป็นผู้สมัครสสในระบบบัญชีรายชื่อ หรือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคคลองไทย เชิญชวนผู้สมัครสสในเขตต่างๆของเชียงใหม่ เช่น นายเลิศ คำดวงดาว ผู้สมัครสสเขต 4 นายมานพ วรรณวงค์ ผู้สมัครสสเขต 1 และผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อ คือนายพงษ์พันธ์ นาราทะ มาพบกับสมาชิกชมรม เพื่อมอบแผ่นพับและแนะนำนโยบายชี้แจงเรื่องราวต่างๆของพรรคคลองไทย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชน
โดยนายพงษ์พันธ์เป็นผู้อธิบายความเป็นมา
คนไทยทุกๆท่านนะครับผมพงษ์พันธ์
ของพรรคคลองไทยให้รับฟัง
นาราทะนะครับ ก็เป็นผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคคลองไทยนะครับ
ดังนี้เชิญรับฟังครับ
พรรคคลองไทยนี่หลายๆท่านก็อาจจะ ยังบ่ คุ้นหูกับชื่อนี้นะครับ คลองไทยก็คือ คลองสมัยก่อนเขาฮ้องว่าคลองกะขอดกะนะครับ เอามีความคิดที่จะสร้างคลองขอดกะเชื่อมระหว่างทะเลสองทะเลนั่น นะครับ มาเมินละตั้งแต่สมัยอยุธยามาละ แต่มันก็บ่ได้สร้างด้วยเหตุผลทางการเมืองด้วยเหตุผลทางสงครามอย่างผ่านมาถึง สมัยรัตนโกสินทร์เขาก็ลานการลานอาณานิคมอย่างก่อนก็จะมี มาถึงยุคปัจจุบันนะครับ มี ทุกคนก็มีความคิดว่ามันต้องควรสมควรจะสร้างแล้ว เพราะอย่างเพราะมันมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างคลองต่างๆ ที่เปิ้นสร้างขึ้นมา ลัด ย่นระยะเวลาในการเดินเรือ มหาสมุทรเนี่ยลงได้นักนะครับ ว่าจะไปคลองสุเอซ คลองคิวนะครับคลอง โดยเฉพาะถึงวันนี้เขาใจคลองทางสิงคโปร์ผ่านไปทางสิงคโปร์หรือว่าเรือใหญ่ๆต้องไป อินโดนีเซียซึ่งไกลไปติ๊กๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถเขาสามารถสร้างคลองไทยได้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น รายได้มหาศาลของประเทศชาติเขา ประเทศชาติเขาสามารถอัพขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ ในทางทะเลหรือในทางโลกเขาได้ นั้นแต่ว่าเอ๊ะแล้วเราทำไมมันถึงสร้างมาได้ทำไมมันติดขัดอะไรอย่าง มันก็ติดขัดนะครับ แต่ก่อนนี่มันอาจจะติดขัดเรื่องในการสร้าง เพราะว่าเทคโนโลยีของการขุดเขายาก มันจะไปเจอดอยที่เป็นใบหินเป็นอย่าง แต่ปัจจุบันนี่การสร้างมันง่ายนะครับ มันง่ายแล้วเพราะเทคโนโลยีมีนักนะหลายๆชาตินะครับ ในการเจาะ หินเจาะอย่างนี้มันง่ายขึ้น การสร้างเนี่ยมันเป็นเรื่องบ่ยากละครับ และมันยากเรื่องอะหยังนะครับ เขาหลายคนก็บอกเอาเงินที่ไหนมาสร้าง เงินนี่ถ้าเฮาเงินรัฐบาลเฮาแน่นอนครับบ่พอเพียงนะครับ ก็คลองนี่ในการสร้างเนี่ยเปิ้นศึกษาวิจัยแล้วว่าใจ๊ก๋าน ระดมหุ้นขายหุ้นนะครับ ขายหุ้นหื้อกับรัฐบาล ขายหุ้นหื้อกับประชาชน แล้วก็ส่วนนึ่งสักเล็กสักน้อยขายหุ้นต่างชาติ เพื่อหื้อต่างชาติมาเป๋นเจ้าของร่วมกั๋น เป๋นคลองนานาชาติ แต่ไทยเป๋นเจ้าของ รายได้ตกอยู่ตี้ไทย เฮาบ่ได้หื้อประเทศอื่นมาสัมปทานนะครับ ไทยเป๋นคนสร้าง รัฐบาลมีหุ้นนักเกิน 50% 51% ขึ้นไปนะครับ แล้วคนไทยเฮาเป๋นเจ้าของ รายได้มหาศาล อันเนี้ยนะครับ พรรคคลองไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างใด เกิดขึ้นมาจากตี้คนกลุ่มนึ่งตี้ทำงานในสมาคมคลองไทยในตี้อยากจะสร้างคลองไทยเนี่ย แต่ว่าสร้างบ่ได้ ทำอย่างใดก็สร้างบ่ได้ ศึกษามาหลายรอบหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เลยเห็นว่ามันติดขัดตรงไหน ติดขัดเรื่องก๋านเมืองเนี่ยนะครับ ก๋านเมืองน่ะ ก็เลยมารวมกั๋นสร้างตั้งพรรคคลองไทยขึ้นมา โดย ดร. สายัณห์ อินทรภักดิ์ ซึ่งท่านเกยเป๋นนายกสมาคมคลองไทย อดีตเกยเป๋นรองผู้ว่าอยู่แถวจังหวัดภาคใต้นะครับ สองสามจังหวัดเนาะ เข้ามาสู่สมาคมคลองไทยก็ทำบ่ได้ ก็เลยมาตั้งพรรคก๋านเมืองขึ้นมา ก็ส่ง สส. ไปคราวแล้วครั้งนึ่งนะครับ ส่งไปน้อยนึ่ง บ่นักนะครับ เฉพาะภาคใต้นะครับ แต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าทำแต่ภาคใต้ ตอนนี้ส่ง สส. ทั่วประเทศนะครับ ทั้งบัญชีรายชื่อ แล้วก็ทั้งแบบเขตเลือกตั้งนะครับ เป๋นพรรคตี้ใหญ่อยู่ใน 1 ใน 10 ของพรรคก๋านเมืองของเมืองไทย ก็ถือว่าเป๋นพรรคใหญ่ แต่หลายท่านน่าว่า เอ๊ะ ยังบ่ค่อยชินหู ใช่ครับ เพราะว่าเปิดตั๋วมาแล้วก็พรรคแบบเป๋นพรรคสีขาว เป๋นพรรคก๋านเมืองสีขาวนะ ว่ามันหลายคนก็ถามว่าแล้วไปเป๋นนอมินีของฝ่ายใดอ่ะ ก็บอกว่าเฮาเป๋นก๋างนะครับ เป๋นก๋างนะครับ บ่ซ้ายบ่ขวา บ่เหลือง บ่แดง บ่ดำ บ่สีหยังทั้งนั้นนะครับ คือตั้งใจ๋ทำเพื่อประเทศชาติ ตี้จะเข้าไปเพื่อจะเสนอ พรบ.คลองไทย ต้องทำเป๋นกฎหมายก่อนนะครับ พอออกเป๋น พรบ.คลองไทยแล้วจะสร้าง มันสามารถจะสร้างได้ละนะครับ จะสร้างในรัฐบาลยุคนี้ก็ได้ หรือยุคต่อๆ ไปก็ได้ มันเป๋นกฎหมายแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ารัฐบาลคลองไทยได้เข้าไปนะครับ พรรคคลองไทยเข้าไปร่วมรัฐบาล มีพรรคก๋านเมืองสักสองสามสี่พรรคนะครับ ตี้เห็นดีกับนโยบายคลองไทยนะครับ ในก๋านสร้างคลองไทย เพราะว่ามันเป๋นนโยบายก๋านหารายได้เข้าประเทศนะครับ สามารถที่จะทำโครงการทุกโครงการ นโยบายทุกนโยบายของพรรคทุกพรรคได้หมด เพราะว่าท่านจะเป๋นสวัสดิการหื้อประชาชนเดือนละกี่พันกี่หมื่นก็ทำได้หมดนะครับ เพราะว่ามันมีรายได้มหาศาลนะครับ มีก๋านศึกษาและคำนวณว่า ถ้าต่อไปเนี่ย ถ้าคลองไทยทำเต็มระบบนะ มันบ่ใจ้เฉพาะแค่ค่าเดินทางอย่างเดียว มันมีมหานครอยู่สองข้างนะครับ มันมีความยาว 100 กว่ากิโลเมตร 135 กิโลเมตรนะครับ เนี่ยมันจะเป๋นมหานครซึ่งเกิดรายได้ขึ้นประมาณ 20 ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งมากกว่างบประมาณของประเทศ แล้วก็พรรคคลองไทยก็มีนโยบายว่า 20 ล้านล้านนี่มาอย่าง อันดับแรกเลยหลายคนก็ถามว่าอันนั้นทำได้ก่อนนี่ทำได้ก่อนได้หมดอะครับ เพราะว่าเราเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับ รายได้อันดับแรกเลยนะครับ เอามาหื้อกับกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงเลยนะครับ ประมาณ 20 กระทรวงเนี่ยนะครับ ไปแหมเท่านึ่ง สมมุติว่าผมอาชีพเคยเป๋นครูมานะครับ เงินเดือนโรงเรียนผมเนี่ยได้มาปีนึ่ง เดือน 1 ล้านบาท รัฐบาลเอาเงินจากคลองไทยหื้อแหมล้านบาท เพราะนั้นงบในก๋านจ้างครูนี่จะเป๋นสองเท่านะครับ หันก่อ ครูตี้ขาดแคลนก็จะบ่ขาดแคลน เพราะนั้นทุกกระทรวงนะครับ ตี้มีโครงก๋านมีนโยบายดีๆอยู่นะครับ จะทำถนนหนทางก็ดี จะขุดคลองหยังก็ดี แล้วได้งบประมาณไปแหมเท่านึ่ง อันเนี้ยครับ มันเป๋นสิ่งตี้สุดยอดมากๆ อันนี้นโยบายข้อแรก แค่ข้อแรกข้อเดียวก็ทำได้ทุกนโยบายอยู่แล้ว กระทรวงทบวงกรมทำงานได้เต็มตี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีนโยบายตี้เกี่ยวกับเป๋นนโยบายพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชัน การปราบปรามยาเสพติด พวกนี้ก็ทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ในการค้ามนุษย์อย่างหมู่นี้นะครับ แล้วนโยบายตี้จาวบ้านเปิ้นถามหานักกั๋นนะครับ ก็คือ และพรรคต่างๆก็พยายามเสนอก็คือ นโยบายประชานิยม ก็คือสวัสดิการของประชาชน พรรคคลองไทย เฉพาะผู้สูงอายุนะครับ อายุตั้งแต่ 60 ปี๋ขึ้นไป 61 ย่างเข้า 61 นะครับ ก็รับบำนาญประชาชนเดือนละ 10,000 บาท หลายคนก็บ่เกยได้ บ่เกยได้ยินแบบนี้ ก็ได้ถามว่ามันเป๋นไปได้ก่อ ก็มันเป๋นไปได้ เพราะว่างบประมาณมันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับ 20 ล้านล้านเนี่ย เอาไปใส่ในกระทรวงทบวงกรมประมาณ 3-4 ล้านล้าน ก็ยังเหลือแหมเยอะอยู่นะครับ มันบ่ใจ้แค่เดือนละ 10,000 บาท ต่อไปมันอาจจะ ปี๋ต่อไปมันจะเป๋น 12,000 15,000 20,000 30,000 ทำไมมากนักขนาดนั้น ในประเทศยุโรปอย่างสแกนดิเนเวียอย่างนี้ครับ เปิ้นมีสวัสดิการของผู้สูงอายุเนี่ย เดือนละหลายหมื่นนะครับ 3 4 5 หมื่น เพราะนั้นคนเหล่านี้เปิ้นถึงออกเดินทางไปแอ่วทั่วโลกได้ ไปตั้ง ไปอยู่ต๋ามประเทศต่างๆได้นะครับ หันครับ ประเทศไทยก่ำลังเข้าสู่ยุคนี้ เพราะเฮาบ่เกยฮู้บ่เกยหันว่ามันมีอย่างนี้ อย่างประเทศสิงคโปร์นี่เปิ้นมีรายได้จากคลองอะ คนในประเทศเปิ้นเฮียนฟรี อยู่กั๋นฟรี มีตี้อยู่ตี้กิ๋นสบาย ทั้งตี้เปิ้นบ่มีตี้ทำกิ๋นเลย แต่เปิ้นอยู่แบบสุขสบาย เป๋นประเทศตี้เรียกว่าร่ำรวย ประเทศตี้อยู่มีความสุขมากๆ ในแถบเอเชียของเฮา ประเทศไทยเฮาก็จะเป๋นอย่างอั้น นโยบายอื่นก็มีเยอะนะครับ อย่างทุกคนน่ะครับ สิ้นปี๋มานะครับ วันตี้ 1 มกรามาต้อนรับปี๋ใหม่ เฮาก็จะได้โบนัสจากคลองไทยนะครับ ทุกคนได้หมดนะฮะ บ่ได้เลือกนะครับว่าจะหื้อคนนั้นคนนี้ 10,000 บาท ถ้าบ้านเฮามีสักห้าคน เฮาก็ได้ 50,000 บาทละนะครับ เพื่อจะมาฉลองปี๋ใหม่ เพื่อจะมาดูแลบ้านจองห้องหอ นโยบายสองข้อนี่ก็ โอ้โห นะครับ เรียกว่าบ้านเฮานี่ก็อยู่ดีกิ๋นดีแล้ว นโยบายเรียนฟรีนะครับ ตั้งแต่ ปฐมวัยจนถึงปริญญาเอกจริงๆเลยนะครับ เพราะหยัง ตั้งถึงปริญญาเอกได้ก็บ่จ๋ำเป๋นว่าทุกคนจะต้องเฮียนถึงนั้น แต่ว่าสามารถเฮียนได้ฟรี ก็เป๋นเรื่องฟรีจริงๆนะครับ ถึงวันนี้มันฟรี แต่ฟรีบ่จริง เพราะว่าเงินเฮามีน้อยนะครับ แต่ถ้าเฮามีเงินสองเท่ามาอย่างนั้นนะครับ มันทำได้เต็มที่อยู่แล้ว กองทุน กยศ. ทุกวันเนี่ย เมื่อเฮียนฟรีบ่ได้ก็ไปกู้ เฮาก็จะยกเลิกหมดเลยกองทุน กยศ. โดยเอารายได้จากคลองไทยเนี่ยไปชดใช้หนี้หื้อกับกองทุน กยศ. แล้วก็ยกเลิกไปเลย ก็เฮียนฟรีอยู่แล้ว บ่ต้องจ๋ำเป๋นต้องมีกองทุน กยศ. นะครับ การรักษาพยาบาลทุกวันนี้ก็ฟรีอยู่แล้ว หรือว่า 30 บาท ก็มันฟรีจริง แต่ว่าฟรีแบบมีเงื่อนไขนะครับ เช่นว่าเฮาต้องอยู่ในโรงพยาบาลของเฮาตี้อยู่ในพื้นที่ของเฮา แต่ถ้าคลองไทยนี่หมายความว่าทุกโรงพยาบาลทั้งบ่ว่ารัฐหรือว่าเอกชน แล้วก็รักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ อย่างเต็มที่ด้วยนะครับ บ่ใจ้ว่ายาอย่างในบัญชียาตี้เป๋น เฮาก็บ่จ่างว่าเนาะ เพราะว่าเงินมันมีน้อย แต่ว่านี่เงินมีนัก เฮาสามารถทำได้เต็มที่ นโยบายต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผมชอบอยู่อย่างหนึ่งนะ ผมเป๋นอาสาสมัครอยู่หลายอาสา วันนี้ก็ใส่เสื้อหมอดินมา มาเป๋นหมอดินอาสานะครับ เปิ้นมาถามว่า คุณมีปัญหาหยังพ่อง ก็มีปัญหาก่ะครับ เป๋นอาสาสมัครนี่บ่มีรายได้ ถามว่ามีรายได้ก็บ่เกยได้นะครับ แต่เฮาทำงานเต็มตี้ อาสาสมัครผมดูแล้ววันนี้ในกระทรวงเกษตร มีอยู่ 15 อาสาสมัครเฉพาะกระทรวงเดียวอะ แล้วถามว่าแต่ละคนก็บ่มี เป๋นอาสาสมัครบ่มีค่าตอบแทน อันเนี้ยเฮาจะมีนโยบายอยู่ข้อหนึ่ง จะเพิ่ม จะจัดค่าตอบแทนและสวัสดิการให้อาสาสมัครต่างๆ บ่ว่าจะเป๋น อสม. อปพร. หรือว่าอาสาสมัครอย่างเงี้ยนะครับ ทุกกระทรวงทบวงกรม ทั้งเป๋นเงินรายได้ และเป๋นสวัสดิการ ก็จัดมาต๋ามเหมาะสม ต๋ามสมควรกับงาน อันนี้เป๋นนโยบายชัดเจน เพราะนั้นฝากทุกๆ ท่านนะครับ ตี้เป๋นอาสาสมัครไว้ว่านโยบายเหล่านี้นะครับ มีแหมหลายข้อ มีอยู่ 37 ข้อนะครับ แต่นโยบายทุกข้อทำได้จริง เพราะมีรายได้จากคลองไทยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับว่าพรรคคลองไทยนะครับ เลือก ถ้าพรรคคลองไทย ถ้าเป๋นบัตรสีเขียวเลือกพรรคนะครับ หมายเลข 61 นะครับ 61 นะครับ ส่วนผู้สมัครแบบเขตเลือกตั้ง ท่านก็ไปดูแต่ละเขตว่าจะเป๋นเขตอะหยังนะครับ ในจังหวัดต่างๆ อย่างจังหวัดเจียงใหม่นี่ก็มี 10 เขต เขต 1 2 3 4 ก็ไปดูว่าพรรคคลองไทยก็ส่งไปอยู่หลายเขตอยู่นะครับ เกือบจะครบละ แต่บางเขตอาจจะบ่ครบ เพราะว่าอาจจะติดขัดปัญหาเรื่องคุณสมบัติเรื่องอะหยังก็ว่าไปนะครับ ก็ไปช่วยดูแลพรรคคลองไทย เลือกพรรคคลองไทย แล้วทุกท่าน ชีวิตทุกท่านนะครับ ก็จะดีขึ้น ประเทศชาติเฮาดีขึ้นแน่นอนนะครับ ครับ ฝากไว้พรรคคลองไทยครับ หมายเลข 61 ครับ ครับ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆ ท่านครับ
นักพัฒนาวิสัยทัศน์กว้างไกล นำนโยบายพระนารายณ์สืบสาน
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆ ไป ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ และส่ายกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณครับ
พรรคครองไทยทำได้ทำเป็น ผลประโยชน์เล็งเห็น
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้ วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉาย ใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาว และนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทร ชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ